ทุกคน หมูป่านะ โอ้ยตกใจเบิด มันอยู่ในห้องทุกคน ห้องบ่ได้เห็นมันนะ แบบห้องมันคดๆนะทุกคน เฮามาแต่เบิ่งกระหอกทั้งๆ กระหอกมันกัดต้นไม้นะ มันนี่มันโดดเฮาตื่นนะทุกคน แกงปลาก้อยปลา นี่ โอ้
แซ่บ
สีมือมาจากเมืองคงโดยตรงเลยเด้
ว้าว
สบายดีทุกคน สบายดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ
ครับ
ก็บ่ทันไปทางไหนดอกสิพาไปต้มกาแฟจังสิไปหาลัดเช้า อิหยังเฮ้ย
โอเค
กาแฟบ่
กินกาแฟพี่น้อง
โอ้ขอบใจขอบใจ
เอาเลยนะ
นี่น้ำมีอยู่เลย
บ่
เออ
น้ำมี
ใช้นอถ้วยนะครับ
อันนี้ทางคุณ
นี่
ส่วนอาทิตย์ก็ไปแต่เช้าแหละ
อืม
ส่วนเฮาก็ยังโซเลกันอยู่นี่แหละ
อืม
ยังสิไปเนาะ
อืม
ในได้เมื่อคืนนี่จะไปทางไหนเมื่อคืนนี่
โอ้ยคนนำหาเจ้า
โอ้
คักแล้วเจ้านอน
ยแบบมันขา
เซยอยู่เจ้าสิตาย แถมผีหัวควันนี่เมื่อคืน
โอ้
โอ้ย
ไปหัวจะใส่
โอ้อยู่ด้านเป็นน่ะ
โอ้ยเนาะ
อัน ฮ่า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 
โอ้แน่นอนบ่
เออเขาคิดว่าเจ้าเห็นแผงไพ่ข่อย
โอ้
ว่ามาหัว แล้วก็หัวแต่จริงบ่แม่นเด้อมาเบิ่งบ่แม่นคน
สร้างเป็นเนาะ ขอยาน หัวควันที่ว่าโตกน้ำหาผู้เฮาหั่นแหละ
เออให้ข่อยเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่หั่นได้ลูกบ้านเขาเจ้าเขียเพิ่นออกเมื่อคืนนี่
มันหัวควันบัดนี้ โอ้
น่ะ
เด้น้ำ
เพิ่นหัวควันข่อยข่อยสิ
อืม
ข่อยสิเฮ็ดผีแต่นั้นเมื่อคืน
ส่วนตัวนี้ก็
ข่อยสิเอาลูกแวว
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆน้ำอาทิตย์นะที่ซื้อมาหลายโพด
แม่นๆๆขอบใจนำเพิ่นหลายๆ
ไปเบิ่ง
แม่น
สิกินสิกินให้เบิดเด้อเพิ่นเอ้ย
เออจะเทินว่าเพิ่นได้ซื้อมาหลายก็สิถือเทินเบิดซะ
อืม
ได้ซองโลด
กินกินให้เบิดไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราสิกินกาแฟกาแฟจังสิมา ลัดเสานะทุกคนเฮาก็ไปหาลัดเสานะ ส่วนในพานละโมก็พยายามกลับ ส่วนอันนั้น บ่าวเพชรก็ พยายามกลับคือกันแล้วก็ใส่หม้องนะพยายามมอง เอาสิมาเลยจะได้กระทะรุ่นมือนำกันนะ ตอนเช้านี่ก็ สิให้ตินไม้ตินมือเมื่ออยู่เด้รอบนี้ บ่มีอิหยังดอก <laughs> พักนั่นแหละ พุ่นแหละเฮาจะขึ้นไปเทิงคือเก่านะทุกคน ไปแถวอันนั้น น้ำค่ำไปแล้วหาจอเบิ่งแถวนั้นนะ ยันว่ามันลงมาเล่นตอนเช้าๆนะทุกคน อีแดงนะ หาเลาะหาลัดกับพ่อยังนะ ได้สิขึ้น ห้องตัวนี้แหละ เลาะขึ้นไปเทิงอีกนะ แต่เก่าป้าลายนะ บนนี่อันนี้ มันจะประกาง อย่ามามีกลมให้ ไปถึง เลิกอีหลีนะทำตัวนี้ ยังกับบุมาตกนี่ มันลงมาเล่นอยู่นี่นะหมูนี่ นี่ หมูนประเทศ คือจะเป็นหมูที่เราเห็นว่านี่อะไรนี่ นี่ มันเลาะตามห้วยนะ นี่ พอดีหามเซ่นะทำนี่ นี่ ห้อยมันกันนี่นะทุกคน พอดีแสบนะ โอ้อยากได้เด้ นี่ เอาเดี๋ยวจะเลาะห้องตัวนี้แหละ แต่มันจะอีกันนะ โอ้โซนนี้หมูมันเลาะห้องนะทุกคน มันเลาะดูทำห้องนะ อืม นี่ โอ้ ยังอันนี้ แตกประทีป มันดุดยังกระเดียกระดอน โอ้ เห็ดซ้ำบานมันเลย ดุดแบบบ่เกรงใจไผเลย โอ้ นี่ โอ้สุดหวยเลย สุดหวยสุดห้องเลย โอ้ เอาเดี๋ยวจะเลาะห้องตัวนี้ขึ้นไป หมูป่าทุกคนหมูป่า มันพบเมานะ โอ้ทุกคน หมูป่านะ โอ้ยตกใจเบิด มันอยู่ในห้องทุกคน ห้องบ่ได้เห็นมันนะ แบบห้องมันคดๆนะทุกคน เฮามาแต่เบิ่งกระหอกทั้งๆกระหอกมันกัดต้นไม้นะ วันนี้มันโดดเฮาตื่นนะทุกคน มันแล่นมาทางนี้ โอ้ย ดีแต่มันบ่ต่ำเฮานะ อย่ามันขัก เอาทุกคนตาลุ่นมันนะ แบ่งไปทางไหนเลย มาแล้วกัน แล้วคือจะได้เห็นแต่ห้อยมาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งบอลมันดุดนะทุกคน มันอยู่ในห้อง บอลนี่นะบอลโค้งๆนี่ เจ้ามันเฮ็ดอิหยังบอลนี่นะ นี่แหละมันอยู่บนนี้แหละทุกคน คือสิยังบ่ทันดุดนะ เพราะว่าตัวนี้ก็ตัวเก่านะมันดุดอันเก่านะ พยานห้อยเที่ยวเฮ็ดบางยาแต่มันอยู่ในหันนะนะ เพราะว่าเพิ่น มาทางนี้เพิ่นบ่ทันดุดนะทุกคน มันนี่มันขึ้นจักมันขึ้นบ่ได้ นี่แต่เสียงโดดเฮา ทางดังใส่เฮาไปเลยนะ นี่ขึ้นบ่นี้นะ แม่นบ่ขึ้นบ่นี้ นี่ขึ้นบ่นี้นะทุกคนนี่ ขึ้นไปเถอะอ๋อ เจ้เสียดายดิ เฮาบ่ได้เบิ่งทางลุ่มนะเฮาเบิ่งทางเทิงนี่หอมัน มันกัดอันงาไม้แห้งนะทุกคน ไม้แห้งกัดบ่อนนี่ แกวดแกวดแกวดเพราะว่ามันเป็นบ่อน อันห้องมันโค้งนะทุกคน เฮาก็สิเลาะมาเลยนะ โอ้เพราะว่าเฮาไปแบบเงียบๆนะทุกคนเฮาบ่ได้ใส่เกิบไปนะ เกิบนี่ใส่ในถุงนี่ดิ นี่ ย่างแบบ เงียบๆเลยค่อยย่างนะทุกคนเกือบไม่ได้ยิงนะ เพราะว่ามันได้ยินกลิ่นเฮาแล้วมันซึ้งนะมันเฮา แบบบ่ได้ยินเสียงมันดุดมันอิหยังนะมันซึ้ง มันฟังตื่นแต่ตอนมันโดดนะ โอ้เมื่อวานนี่ก็พอตอนแรก อันนี้ตอนเช้านี่ก็พอบ่ได้ยิงมัน แบบนี้มันต้องมาดักนะ โอ้ เอ้าเดี๋ยวสิเลาะเมื่อบอนเฮาเลยนะทุกคนโอ้ยทุกคน ตื่นหมูป่าแล่นอยู่นี่นะให้พ้นแล้ว เอาต่อไก่มันมานี่นะ ยิงนำบ่ทัน ไปแล้ว เมื่อก็ บ่พอหยังนะเห็นแต่อันนี้ในยอดคอนแคนเนี่ยนะ สิเก็บเอาไปใส่แกงปลานะทุกคน นี่ นี่นะ ยอดมัน แกงใส่ปลาแซ่บนะ นี่นะ นี่ต้นมันนะทุกคน นี่ยอดมัน ต่อไก่กับบ่ได้ยิง นี่นะ นี่ทุกคน โอ้ทุกคน มันในยอดมันป่งลายนะ นี่ นี่แต่งามๆเลย นี่ดิ นี่ ลายนะ นี่ดิ นี่ดิยอดมัน แกงใส่ปลาหรืออู้ใส่ปลาสุดยอดเลย เฮาก็เก็บได้หลายเติมนะทุกคน นี่นะ บ่าวอาทิตย์ป่าเพิ่นมักนะเมื่อวานนี้เฮามาเฮาก็บ่ได้เก็บนะเห็นหลายอยู่ อันนี้เฮายังเอาบ่เบิดนะ ยังหลายอยู่ ปลาให้มันยาวๆกว่านี้อีกนะ นี่ แต่คันว่าไปก็ส่ำนี้นะพอดีกินพอดีออกหวานๆดี แกงใส่ปลานี่สุดยอดนะ สำหรับคนที่มักนะสำหรับคนที่บ่มักก็บ่สุดยอดคือกันแหล้ว แต่นี่ก็แล้วแต่ผู้มักนะ เฮาก็สิเลาะเมื่อบอนเลยนะ พุ่นแหละบอนเฮาก็บ่ลุบๆพุ่นแหละพุอยู่พุ ยังใกล้นะ โอ้ยอย่ามันคัก บ่ฮอดบอนแล้วนะ จะได้ทีมงานเฮา ได้ยินเสียงบ่าวอาทิตย์ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยจะประมาณแล้วจัก
ลกคนลกคน
เราคนแล้ววะ
บ่ไหว
โอ้
Sa bay ดีตอนเช้า
แนวใด
โอ้
หนึ่งเข่าบ่
นึ่งข้าวทา
โอ
นี่คนงานเนาะ
้ โอ้หันบ่
ได้ได้
โอ้มานตัวนี่
ซอยจำซอยจำ
โอ้
สองโตหนู
โอ้ได้สองตัวบ่นี่
สองโต
โอ้ได้สองแต้มนะทุกคน
สองแต้มกับป่า สิซอย
บ่าวอาทิตย์เด้
สิซอยจำกัน
โอ้ย ก็ลกคนถามเลยนะ แม่เบาเผ็ดแล้วลกคนเลย
ใส่ผลงานไปแต่เช้าแต่เช้าไปแต่ตีสี่ตีสามได้ยัง
สามในใช้หกโมงยัง
ว่าตื่นยังแต่เช้าแต่เช้าแต่ตีสาม
ตื่นมาเหี่ยว
โอ้ย ใช่ละผลงาน
โอ้ย ยิงบ่ถือ
ยิงไปถึก
ไก่
โอ้ย
แม่นควบว่าอีหลี
ฮอตบอลฮอตโตเลย
ว่าแต่ต่อ นี่ซ้ำมัน
โอ
รู้จักนี่
้
คอยตั้งไว้พูดหรืออยู่พูดมันผัดแลนมาใกล้เป่าไม้มันพมาไกลๆผมบ่จักไล่สิยิ
โอ้ยสำคัญกับคอย
ยืนแนวเบิ่งหน้ากัน
สำคัญกับคอยคอยไปมาเช้านี่ก็พออีก
พอบ่
อืม
อืม
เอาไปเบิ่งผลงานไออาทิตย์นะ
ร้านนี้บ่ได้หาอยู่เล่น
โอ้ มีแต่ปลาซิวอ่าวเนาะ
ไม่ผ่านประชิ
โอ้ชมสื่ออยู่ดอกปุ๊
ทางงามดี
โอ้ สาวพอได้นี่
โอ้ยมันสิบอกช่างสัก
มียังสาว
เนาะ
สาวนุ่มสาวน้อย
เศร้าหน้าเศร้าหลัง
โอ้
โอ
ว่าสาว้
มานมานมาน
จักเทื่อนี่
กันเนียนไปใส่อีกมาแรง
นั่นใดเออก็ได้สิเป็นหยัง
โอ้ขากอยู่มองบ่ส่งเนาะถือเชยเนาะ
โอ้ หม้อของบริษัท
โอ
กัน้ซักนะอะไรกูนี่เนาะ
ย ฮะ
เออ
ในพันลาโมก็มาแล้วได้ คุณเด้ผลงานเพิ่น อ้าโธ่
บ่มันมันได้บ่มันมันได้
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเศร้าเศร้าสอง
อืม
นับเพื่อไว้อะนะที่จริงมันก็เศร้าหั่นแหละ
เออ
ยังกินกาแฟวะไม่ได้กิน แบบ อันนั้นบ่
ประเภทนี้ใช่
ยังเคินเบิ้ลของบ่ได้กินว่านนี่เด้
โอ้
เหลือใจเพิ่นเอาไปผู้เดียวว่าในโดบผู้เดียวก็จุดไข่แตก
โอ้โห
ร้อนพร้อม
เออ
พี่หลอก
โอ้ยจะแบบมันขากก็ยันร้อนอะไรจนมาพี่หลอก
ร้อนร้อนประเภท
ร้อนกาแฟ
อืม
ต้องใส่
หลอกก็ไม่แม่นว่าหลอกธรรมดาหลอกไปผัวไอ้ได้เออเออเออนะ
โมแมนฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
สำนักจีน
ทีนี้
โอ้ย
โอ้ยครับว่า
จะแบบมันขาก
ตายตาย คอยปะ
ผีนะใช้ว่าหลอกไปผัวบ่เคยมีนะเว้ย
คอยคิดว่าเจ้าเห็นไพ่คอยแล้วก็หัวบ่ว่า ยอเยอะอีบ่ว่า
โอ้
เห็นหน่วยกันย่างแล้วก็มาหัวว่ะ
พี่อารมณ์ดี
เออ
เยี่ยมขาก
ได้นักไพ่เบิ่งบัดบ่แม่นเออว่ะ
อืม
บาดนี่เซ็ตก็รถแนมจะขี่จะหักว่ะนี่โอ้ยว่าแน่เลย
อ๋อ
อืม เดี๋ยวหลอกผิดคนแล้ววะที
เออ
หลอกกี่คนแล้วจนไข่แตก
หลอก
<laughs> โอ้ ขากนอกจะเห็ด บ่เบิดจักเทื่อตอนนะฮะ
ต้มหนูนี่บ่
เออเดี๋ยวเอาหนูก่อน
บ่แกงหรอกปีกเอาดอกก่อน ปีกเอา ปีกก้อยปีกปีกปลาปล่อยปลา
กินปลาไปปลาเนาะ
เออมีผักดิเอาผักห่อดิ
นี่นะ
อืม นี่พี่น้อง
โอ้ไม่ไปกินเนาะนี่
นั่นแล้วนะ
บ่บ่กินหรอก
เบิ่งตี
เป็นจังได กินเล่นเล่น
กินเหล่นจะกินใช้มีดเอาออกมาให้เลย
มีแต่หนูหวายทั้งนั้น
ไม่ไม่ใช่นี่
โอ้นี่นะ
บ่เป็นตาน้ำอีก
บ่เป็นตาก็จะเป็นแล้วมันบ่มี
อืม พี่ กระเดียกระดออะไร
ยามหนักวะ
เมืองหนู
ย่อขึ้นคือเพิ่นได้ล่ะ
ขันปลาเนี่ยไม่ไปกิน
อืม
เนาะ
ฮะ
มาแล้วก็เอาอันนั้น
ว่าขันปลาเนี่ยไม่ไปกิน
มาแล้วก็เอาอันรูปตัวเองขึ้นอันนั้นอีกนะ
ย่อขึ้นคือเพิ่นเป็นผู้ใด
เฮ็ดแล้วนะ
มื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปซาดอกปลา
เออ
มาคั่วหนูตากแห้ง
ในเด้หิงเขามีอะไรมีแต่เอาใหม่มา ขำ เห็ดเนาะ
อืมกินข้าวปะเบิ่งสิ
เออก็บ่ว่าดอก
สิเอาปลาไปหนึ่งเออบ่แม่นหยังก็เอาปลาไป เฮ็ดหีบปิ้งก่อน เฮ้ยปลาข่อยอยู่ใช่ปะ อยู่นี่
แกงปลาเฮาก็ กดจะได้ และพ่อครัว ห้าอาทิตย์เป็นพ่อครัวได้มื้อนี้
แซ่บ
โอ้ใส่ยอดคอนแคนเลยเนาะ
ๆแม่นแหละ
โอ้คักๆๆๆ ส่วนทางนี้ก็มาเผ็ดก้อยปลานะ นี่
ไปไปเหยียบพื้นหมอความ
<laughs> นี่ ก้อยปลาโอ้ มานี่สุกแล้วบ่
ว้ายพดบวกๆนี่อาจจะ
เอาเอา
ก้อยป้าก็ยังกิน บ่สุกก็ยานด้วยเนาะ
โอ้ เฮ็ดดีได้จะพูดลงคืนได้ ได้กินผู้เดียวแล้วคันพูดลงคืน
โอ้ย
เห็นได้
เรียบร้อยแล้วแหล้วเนี่ย
โอ้ สุดยอดเอา
สมๆพัด
ฟ้าออกจะนำมันความบ่ได้กินได้
แม่นบ่
โอ้ยเขาเบิ่งบ่อยากปานใดแล้ว ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำนี่
โอ้
โอ้
ยกโป้ให้โลดมื้อนี้แซ่บ
เอาเอาไอ้อาทิตย์ชิมอีกเอ้า โอ้เลาะชิมโลดมื้อนี้ฮะ
นักซิมของกระทรวง
แนวใด ว่าที่รสชาติบ่ทันออก
อยากข้าวเด้อ
โอ้
บ่พอถ้วยบ่
ข้าวเดียวเบิด
โอ้ โอ้ ตอนเช้านะ แกงปลาก้อยปลา นี่ โอ้
แซ่บ
สีมือมาจากเมืองคงโดยตรงเลยเด้ โอ้คัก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 
มาแต่เมืองคงเมืองคง
ข้าวบ่สุกนะทุกคน
อืม
เอาเอาพยานนะ
บ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังดอกเฮานอนบนมือมื้อนี้
นอนมันมื้อ
แล้วแล้วใส่แน่น
ให้เจ้าถิ่นเพิ่นเด้เว้ย เจ้าผู้คือนี่หั่นนะ
คือบ่
ก็ยันบ่ได้ให้แล้วเมื่อคืนนี่มันจึงหัวใส่อ่า
คนจะคนบ่
สี
บ่จักสามคัน
อืม
สามคันเนาะ อ่าอย่าช่วยทำถึงกินข้าวโลกร้านกินนี่
เกือบกับสี่คู่
คนสี่คน กระบังสามบอกอยู่ดีมีแห้งรถสามคัน
อืม
ตีนน้ำไหน
รถสาม
หัวใส่ข่อยคือเมื่อคืนบ่ได้ได้
โอ้
มันอีพอได้หัวถือปืนแก๊ปได้
หายแล้วได้ อืม
เออก็ไปนำหาเจ้าได้นำหาหมู่ข่อยได้
อืม
อ่ะมามากินข้าว
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเริ่มมั้ยเนี่ย ไม่นี่มีแต่ปลากับปลานะ ไปกินน้ำอาทิตย์
แต่ตัวนี้ครับ
ตั้งก่อนตั้งก่อนเราละ
โอ้
เราบ่
เราแล้ว
แซ่บตัวเราเลยไม่กิน
เอามา
เป็นอะไร
ยังไม่กินเลย
กูบัด บัดเย็นเราใส่เป็นเครื่องถ้วย
เนาะ
ปลาปลา
แซ่บๆนี่
โอ้กินจะเบิดยังเจาะให้ไหวเนาะ
ตัก
อ๋อเขาก็คิดออกเด้
อืม เยอะแล้ว
ถ้าอยากยิงหมูมีเด้อ ลูกโดดเด้อ
โอ้
แดง
โดดแบบแดงๆเลยเนาะ แบบใส่ขาดแล้วเนาะ
ๆไปชุบไปเจอมันตำ <laughs> กงไม้ใต้ได้หมูมันยิงเอามันโมเมนต์ได้เอาชุบไปเจอ
มันแน่เนาะ
ไม้ใต้
มันจะมีประวัติเนาะ โอ้
มันกระโปงได้จัง
เบิ่งลงตัวนี้ก่อน ชอบไปแต่แสบแล้วตัวนี้
หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิคั่วนูนไว้นะ สิตากแห้งไว้เมื่อเพื่อนพุ่นแหละเมื่อบ้านพุ่นแหละ โอ้หมดมาไว้ขนาด เฮาก็คั่วแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็สิขึ้นไปตากแห้งไว้นะ ไป ลมควัน ไป สูตรใหม่เฮ้ย
โอ้
แบบ
แบบพุย
สูตรนี้ก็แค่มาผ่านนิดนึงเข้าตาเราได้
โอ้
อืม
ชุดนี้ฮันชุดขวานพุยกาจิไตหั่นบ่
โอ้ย สูตรประจำสูตรไม่เท่าใส่นะสูตรตัวนี้
โอ้
ผมไม่เท่าใส่ไปบ้านปุ้ยเลย
แล้วนะ
อืม
แล้วอย่าไปหัวชิตาตัวเองเขา นะเว้ยนะไม่เว้ยนะมันเว้ยเศร้าไทย
เจ้าเลยเนาะ
โอ้โห นี่จะบอกว่าไปอยู่ไกลพังไป สิชุกลงมัน
อันนั้นนั่นแล้วเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวกูมักดอก เอาแบบมันขึ้นนอนได้นะหิงนี่นะ
โอ้เอานั่นนั่นละบ่เฮ้ย
อืม
เออมื้อแรงตอนนอนนี้ซะ
โอ้
เนี่ยนอนได้ปะ
เอา
ใส่เลยแล้วนี่
ใช่แล้วแหละ หมายความว่าเฮ็ดจุกชูงไว้นอนได้นะยามไฟใหม่นะ
โอ้ ในนี้เนาะ
อืมเหมือนว่าเฮ็ดที่ไปนอนนี่บ่ได้
บ่
ตกลงมาพอดีเลยแหละ
มันสูงหลายไปจังเว้ย
บ่ได้หายากหมูหามเผาเลยนะ พอดีเลยซ้ำนี่
เนาะ
เฮ็ดนอนได้อยู่ โอ้เนาะแต่หนูนี่มารอบเดียวก็ยังกินมาบ่เบิดนะ
เมืองนู้นดีเนาะ
ดีทั้งมีเมืองหนู เอาไปได้ก็คือกลางหม้อให้กักทากอยู่มันจะไปกระตองเลยอุ้ย
เจ้าได้เนาะ
เราจะค่ำเลยนะ
นี่ ข้างมันนี่เด้อแล้วนี่
ตอนนี้มีหีบตัวละปีเอาขึ้นนะ เอาไม้มาเชื่อมกันจะหน่อย
เอา
ยังละหมูบ่
โอ้ย
ยัง
ในนี่แหละ โตสิบ่เฮ็ดให้ย่อยสิกด
โอ้ตอนนั้นแล้วมันสิไปเฮ็ดหีใหม่
เออ
ดีว่ายังดี
มันสิไหมบ่
ตักเนาะ
หืม
เออได้เฮ็ดหิงใหม่แท้ เอา
เบิ่งนำกันพี่น้อง สิได้เฮ็ดหิงใหม่โลดจังได๋ แม่นว่าติดตามนำกันได้
โอ้เต็มหิงเลยเนาะ อันนี้ว่าขนาด
แต่แต่มีหีบนี่
อันนี้ว่าขนาดสองคืนนี่นี่ สามคืนน่ะเบิด
เออ บ่มีแนวกิน
ไม่ได้เบิด
กินกระปุกเด้
เออ นี่ว่าซ้ำนี่นั่นนี่ เบิ่งนี่สิเอามีหีบออกแต่บอนแต่แต่หนูนี่ก็สองสามชั่วโมงนะ
เอาทุกคนมื้อนี้หลังจากเฮาคั่วหนูคั่วหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คลิปเฮาก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคน มีแต่ขอขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ